สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel นะครับสุรชัยมนวังนะครับ ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วันนี้มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันครับ พร้อมกับชมภาพสวยๆนะครับ ผมกระท่อมเถียงนานะครับ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ท่องเที่ยวที่อบตมะนาวหวานนะครับ ทะเลน้ำจืดมะนาวหวานเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับผมช่วงนี้ก็อยู่ประมาณยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ดีเนาะเพราะว่าเราก็ ระบายน้ำเนาะทางเขื่อนเขาระบายน้ำออกไปเพราะว่าพายุฝนจะเข้ามานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวระบายไม่ทันนะครับผม มี เอฟ ซี ที่น่ารักคอมเมนต์มาแล้วว่ายังไงก็มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่า พายุฝนนะครับตกหนักมากเลยเมื่อคืนก็ตกนะครับ ที่เขื่อนป่าสักนะครับ ตกแรงมากเลยกว่าทุกครั้งนะครับ แล้วที่ตกทางเหนือนะครับ ก็จะไหลลงมานี่แหละครับผม ลงไหลลงมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันไหนนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ